สรุปเนี่ยพี่ใหญ่ตัวนี้ ไม่ใช่ห่อนแจ้ตัวนี้ ก็สวยนะ เก็บไว้ โอ้ แต่แรกคิดว่าตัวนี้กับพี่ใหญ่กันแล้ว สรุปคือไง ผมแลเริ่มเติบไปมากแต่เพื่อนเลย ห่อนแจ้ แต่ไม่รู้ได้ห่อนแจ้พรือหรือว่าแม่ไก่ไม่รู้ ห่อนกาด น่าจะได้จากแม่ไก่มั้ง ปล่อยติดว่าได้ห่อนในปูเป็นตัวเมีย เอาไป เนี่ยห่อนแจ้จะเป็น ไม่รู้เลยตอนเติบอะ เดามั่วๆ ไปก่อน เริ่มเติบมันไม่เลยตัวนี้ อีแรง แรง ตัวนี้น้องเล็กสุดแต่ได้ถูกเหยียบอยู่ปะเนี่ย เกตายอะ ไปอะ เดี๋ยวมีกรอกน้องวูนี่มาละ